ในขณะที่เราหงุดหงิด จิตใจของเราวุ่นวายและสับสน เต็มไปด้วยความกังวลในเรื่องต่างๆนานา จนมักจะทำอะไรโดยไม่มีเหตุผล ใช้แต่อารมณ์ตนเองเป็นใหญ่ สิ่งที่เราแสดงออกมานั้น จึงไม่ค่อยจะเหมาะสมนัก ให้เราถ่อมใจลง และทูลขอการทรงนำจากพระเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง แต่แสวงหาปัญญาที่มาจากเบื้องบน วางใจในพระเจ้าอย่างสุดใจ แล้วทูลความปรารถนาของเราต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ แล้วพระองค์จะทรงประทานความสุข ทรงคุ้มครองจิตใจและความคิดของเรา เราจะพักพิงในพระองค์อย่างสงบสุข พระคุณและความรักของพระองค์จะดับอารมณ์หงุดหงิดของเราได้เป็นอย่างดี ใจของเราจะเกิดสันติสุข ทำสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ ข้อพระธรรมสนับสนุน ใจแน่วแน่นั้น พระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ อิสยาห์บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่สาม ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่หก เพราะว่าพระเจ้ามิได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรัก และการบังคับตนให้แก่เรา สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด เพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ขายหน้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตั้งหน้าของข้าพเจ้าอย่างหินเหล็กไฟ และข้าพเจ้าทราบว่าข้าพเจ้าจะไม่ได้อาย อิสยาห์บทที่ห้าสิบข้อที่เจ็ด ดูก่อนท่านที่รัก อย่าประหลาดใจที่ท่านต้องได้รับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสเป็นการลองใจ เหมือนหนึ่งว่าเหตุการณ์อันประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่าน แต่ว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์ เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้น ท่านทั้งหลายก็จะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากด้วย หนึ่งเปโตร บทที่สี่ ข้อที่สิบสอง ถึงข้อที่สิบสาม เพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งการวุ่นวาย แต่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ตามที่ปฏิบัติกันอยู่ในคริสตจักรแห่งธรรมิกชนนั้น หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ ข้อที่สามสิบสาม เพราะว่าที่ใดมีความริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูง ที่นั่นก็วุ่นวายและมีการกระทำชั่วช้าลามกต่างๆ แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข สุภาพ และว่าง่าย เปี่ยมด้วยความเมตตาและผลที่ดี ไม่ลำเอียง ไม่น่าซื่อใจคด ผู้สร้างสันติสุข หว่านอย่างสันติจึงได้เกี่ยวความชอบธรรม ยากอบบทที่สามข้อที่สิบหกถึงข้อที่สิบแปด จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น สุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าถึงข้อที่หก ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณา และมิได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอ ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ห้า เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ สดุดีบทที่สามสิบสองข้อแปด บุคคลเหล่านั้นที่รักพระธรรมของพระองค์ มีสันติภาพใหญ่ยิ่ง ไม่มีสิ่งใดกระทำให้เขาสะดุดได้ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า อิสยาห์บทที่สี่สิบสาม ข้อที่สอง จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย สดุดีบทที่ห้าสิบห้า ข้อที่ยี่สิบสอง พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรง แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย อิสยาห์บทที่สี่สิบ ข้อที่ยี่สิบเก้า ถึงข้อที่สามสิบ เอ็ด อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อที่หก ถึงข้อที่เจ็ด จงสงบอยู่ต่อพระเจ้า และเพียรรอคอยพระองค์อยู่ อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อน เพราะเหตุผู้ที่เจริญตามทางของเขา หรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำตามอุบายชั่ว สดุดีบทที่สามสิบเจ็ด ข้อที่เจ็ด และเมื่อเจ้าหันไปทางขวา หรือหันไปทางซ้าย หูของเจ้าจะได้ยินพระวจนะข้างหลังเจ้าว่า นี่เป็นหนทาง จงเดินในทางนี้ อิสยาห์บทที่สามสิบ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์ แม้เขาจะล้ม เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาว เพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพยุงเขาไว้ สดุดีบทที่สามสิบเจ็ด ข้อที่ยี่สิบสาม ถึงข้อที่ยี่สิบสี่ และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆ เราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลนั้นจากพระเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่ห้า ข้อที่สิบสี่ ถึงข้อที่สิบห้า พระเจ้าจงทรงให้สำเร็จพระประสงค์ของพระองค์แก่ข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขออย่าทรงละทิ้งพระหัตถกิจของพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่แปด พระองค์ผู้ไม่ได้ทรงห่วงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ พระธรรมโรมบทที่แปด ข้อที่สามสิบสอง วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดพระวจนะที่เป็นพระลักษณะและพระสัญญา พระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ สวัสดี